กลับเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์วันนี้เราสนทนากันในหัวข้ออยู่กับโรคซึมเศร้าเพื่อนซีหรือว่าเพื่อนยี้ให้ได้นะครับคือมันคงไม่ได้หายขาดแต่มันจะอยู่กับเราแต่เราจะอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้อย่างไรและมันก็เป็นเพื่อนยี้เราไม่อยากได้มันหรอกแต่มันจำเป็นต้องอยู่นะครับและแขกรับเชิญของเรานะครับคุณรสสุคนพานศรีเจ้าของเพจพี่หมอรสฉันเป็นเพื่อนกับโรคซึมเศร้าและขณะนี้ยังเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขเทศบาลตำบลหนองบัวบานจังหวัดอุดรธานีขอถามอาการของพี่หมอรสหน่อยนะครับหายขาดหรือจริงๆมันไม่ขาดหรอกมันไม่ได้หายไปไหนหรอก
มันไม่ได้หายไปไหน ในมุมมองความคิดของตนเองเลยนะ มันไม่ได้หายไปไหน มันยังเหลือติ่งอีกประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วเรากำจัดมันไม่ได้เหรอเรากำจัดมันไปเลยไม่ได้
ความ รถคิดว่ามันของมันเป็นไปไม่ได้นะ เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะหยุดยาแล้ว คุณหมอไม่ได้จ่ายยาต่อแล้ว เรากลับมามีชีวิตเป็นปกติ แต่ว่ามันจะมีติ่งติ่งหนึ่งที่เหลืออยู่ เพราะว่าเมื่อบางครั้งที่เรามีความเครียด เครียดแบบมากๆ จนจัดการอะไรไม่ได้ มันจะมีทราย ทรายนี่ก็เออแล้วก็คือเป็นสัญญาณ เป็นสัญญาณบอกว่า เออ ไอตัวซึมเศร้าเนี่ยมัน มันติดขึ้นมาแล้วนะ มันติดขึ้น แล้วมันจะทำให้เรารู้สติได้ง่ายขึ้น ของเรารู้ ของเรารู้สติว่า เอ้ย มันเริ่มขึ้นมาแล้วนะ แล้วเราก็จะมาฮีลตัวเอง ฮีลตัวเองแล้วมันก็จะ อยู่ ก็คือมัน มันก็จะไม่ได้ทำร้ายอะไรเรา ก็เลยว่าให้เหลือติ่งไว้สัก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน
คนรอบข้างอ่ะเขารู้ไหมหรือหรือเราควรจะบอกให้คนรอบข้างแล้วการบอกให้คนรอบข้างมันมันเป็นผลดีผลเสียยังไงบางทีเขาบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันจะยังไงคือบางคนก็เข้าใจไปนู่นเลยอย่างกับคนบ้าเฮ้ยมันจะบ้าใส่เราไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตกลงดีหรือไม่ดีกับการที่เราควรจะบอกคนรอบข้าง
อืม ค่ะ รถอยากจะสร้างความเข้าใจนะคะ อยากจะใช้โอกาสนี้ทำความเข้าใจระหว่างพวกเราทุกๆคน คนที่บอกว่าเป็นคนปกติทั่วไป ให้เราเปิดใจนะคะ เปิดใจ โรคซึมเศร้า ไม่ใช่โรคประสาท ไม่ใช่คนบ้านะคะ ไม่ใช่โรคประสาท ไม่ใช่คนบ้า เขาคือคนปกติทั่วไปเช่นเรา เพียงแต่ว่าเขากำลังอยู่ในสภาวะที่จัดการกับชีวิตตนเองไม่ถูก จัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของตนเองไม่ถูก ซึ่งช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจกัน แล้วก็ถ้าหากว่าผู้ฟังที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ขอแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้า อีกส่วนหนึ่งก็คือคนที่อยู่ เรียกว่าคือเป็นครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ อันนี้อยู่ส่วนหนึ่ง ซึ่งมันจะอยู่ในสไลด์ที่รถได้เขียนไว้ด้วยว่า เมื่อรู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อรู้ตัวว่าคนที่เรารักเป็นโรคซึมเศร้า เราจะต้องดูแลเขาอย่างไร มันถึงจะเหมาะสมนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมาทำความเข้าใจด้วยกันก่อน เมื่อจิตแพทย์บอกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้า เราจะต้องดูแลตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกเลย
ขอ ช่วยขึ้นสไลด์ ที่ชื่อว่าขอทีมงานช่วยขึ้นสไลด์ที่ชื่อว่าเมื่อจิตแพทย์บอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าต้องดูแลตัวเองอย่างไรขอเริ่มจากสไลด์แผ่นนี้เลยนะครับเชิญเลยครับคุณหมอรสต่อเลยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อจิตแพทย์บอกว่าเราเป็นซึมเศร้า เราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร จากคำถามที่ทาง ทางรายการถามเข้ามานะว่า มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปบอกคนนู้น บอกคนนั้นคนนี้ว่าเราป่วยเป็นซึมเศร้า พี่หมอรสอยากจะขอแนะนำเราเลยนะคะว่าไม่จำเป็น ขอให้มันเป็นเรื่องเงียบๆระหว่างเรากับคุณหมอกับคนในครอบครัว เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะป้องกันตัวของเราได้มาก ป้องกันตัวของเราได้มาก เหมือนอย่าง ถ้าหากว่าเราไปบอก มีน้องในเพจถาม พี่หนูป่วยเป็นโรคซึมเศร้า หนูจะไปสัมภาษณ์งาน หนูจะต้องบอกเขาไหมว่าหนูเป็นซึมเศร้า พี่หมอจะบอกเลยว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอก มันจะสร้างผลเสียให้กับหนู แล้วเราจะ คือของเราจะอยู่กับสังคมยากขึ้น เพราะว่าอะไร เมื่อเราบอกว่าเราเป็นซึมเศร้าปั๊บ คือความรู้สึกของคนรอบข้าง มันจะมาอย่างนี้นะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องของการประชุม
แสดงว่า เหมือนกับเหมือนกับคนเป็น เอช ไอ วี ใช่ไหมครับว่าเฮ้ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์มาถามเหมือนกันเวลาสมัครงานเอ่อเมื่อก่อนเนี่ย เราถูกบังคับให้ต้องเปิดเผยแต่ณปัจจุบันอันนี้ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลคุณมาถามสิคุณมาบังคับถามสิหรือบังคับตรวจเลือดคุณนั่นแหละจะผิดเองอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นขอให้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเรา มันจะปกป้องจิตใจของเราได้มาก แล้วคนรอบข้างเขาจะไม่ได้หันข้างให้เราอย่างนี้ และเขาก็จะไม่รู้สึก ของเขาจะได้ไม่รู้สึกเกรง ถ้าหากว่าเราไปบอกว่าเราไปสัมภาษณ์งาน เราเป็นโรคซึมเศร้าปั๊บ เอ้ย ฉันจะต้องทำตัวยังไง ไอ้คนนี้จะทำงานได้ เป็นเหมือนคนปกติทั่วไปไหม คือเขาจะมีไบแอดนะ เขาจะมีความคิดนึงขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมคะ
เอาอย่างนี้ละกัน
ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับน้องๆที่เป็น
ถ้าถ้าถ้าผมเป็นฝ่ายถ้าผมเป็นฝ่ายบุคคลนะ ถ้าถ้าถ้าเกิดผมเป็นฝ่ายบุคคลนะระหว่างคุณบอกกับคุณไม่บอกแต่พอบอกมาปุ๊บเนี่ย ก็เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์อีกสิบคนที่เหลือก่อนแล้วกันเพื่อที่จะเอาเอาคุณไว้สุดท้ายเลยแล้วกันคือการบอกกับกับกลายเป็นข้อเสียอีกต่างหากเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเมื่อจิตแพทย์บอกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมัน ขอ
มันขาดไปบางช่วงเนาะเมื่อจิตแพทย์บอกว่าคนที่คุณรักเป็นโรคซึมเศร้า
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คสัญญาณ
ต้องดูแลเขาอย่างไรอ่า สัญญาณเน็ตค้างไปแล้วครับผม
ขอโทษค่ะ สัญญาณมันขาดหายไป ขอโทษด้วย
กลับมาแล้วนะครับ กลับมาแล้วสัญญาณกลับมาแล้วนะ โอเค
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไปคำถามต่อไปนะครับ เมื่อจิตแพทย์บอกว่าคนที่คุณรักเป็นโรคซึมเศร้า เราจะต้องไปดูแลเต็มตัวเต็มใจดูเขาอย่างไร
อยากจะให้ครอบครัวนะคะ อยากจะให้พวกเราทุกคนเข้าใจด้วยอ่าเข้าใจอย่างถูกต้อง ถ้าหากว่าเขาคือคนที่เรารัก คือคนในครอบครัวเป็นเพื่อนที่เรารักนะ เมื่อเขาเป็นโรคซึมเศร้า สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้ทำตัวเหมือนปกติ ให้ทำตัวเหมือนปกติ พูดคุยกันได้เหมือนปกติ ไม่ต้องไปคิดว่าเฮ้ยเขาป่วยเป็นโรคนะ เราจะต้องมีอะไรที่แบบพิเศษพิเศษขึ้นมา จะต้องเอาอกเอาใจพิเศษไม่ต้อง เราจะต้องช่วยเหลือให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ให้เขาอยู่ในสภาวะของชีวิตปกติ เป็นความรู้สึกปกติ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นความแปลกแยก แล้วมันจะสามารถทำให้เขาฟื้นฟูตนเองได้ง่ายขึ้น มันจะมีมีคุณแม่หรือว่าครอบครัวบางครอบครัวถามเข้ามา จะต้องดูแลยังไง เพราะว่าเขาดูแลไม่ถูกเลย ลูกสาวพี่สาวเอาแต่ใจตนเองมาก ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะบอกว่าโรคซึมเศร้า หนึ่งมาจากความเครียด อย่างที่สองมาจากนิสัยส่วนตัวของเราด้วย ซึ่งถ้าหากว่ามาจากนิสัยส่วนตัวการดูแลตนเองนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากว่าเราจัดการนิสัยบางอย่างของตนเองไม่ได้ มันจะทำให้สภาวะซึมเศร้านั้นเนี่ยมันหายยาก แล้วคนที่อยู่ในครอบครัวเขาก็จะดูแลเราได้ได้แบบยากๆด้วยตามใจเราไม่ได้ทุกอย่าง ดังนั้นนะคะ ครอบครัวเพียงแค่ว่าเราเปิดใจกว้าง เปิดใจกว้างเลยนะคะ ครอบครัว ถ้าหากว่าคนนั้นคือลูกคือสามีคือภรรยาของเรา และเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ให้ความรักเขามากขึ้น การโอบกอด การอยู่เป็นเพื่อนเขา เวลาเขามีความยากลำบากใจ หรือเขาจัดการชีวิตของเขาไม่ได้ เขาต้องการเพียงแค่ว่ามีคนอยู่นั่งข้างๆ ไม่ไม่รู้สึกว่าถูกทิ้งไว้ให้โดดเดี่ยว เพราะว่าคนที่อยู่ในภาวะซึมเศร้าสิ่งที่เขาต้องการมากก็คือ การอยู่เป็นเพื่อน การไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว อันนี้อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ และคำคำนี้นี่มันมันจะทำให้เราทุกคนที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะ ของเราจะปฏิบัติตัวต่อกันได้อย่างมีความสุขแล้วก็อบอุ่นอย่างเห็นอกเห็นใจกัน แต่มันจะมีหลายครอบครัว หลายครอบครัวที่ เมื่อก็คือว่าก็คือมันมันขึ้นอยู่กับครอบครัวด้วยเนาะบางครอบครัวไม่อบอุ่น ก็คือพ่อแม่ด่าทอใช่พ่อแม่ด่าทอไม่เคยให้เกียรติลูกไม่เคยให้กำลังใจไม่เคยโอบกอดอะไรกันเลย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ มันจะยิ่งทำให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าของเขารู้สึกแย่ลง
ครับ
ดังนั้นนะคะพี่หมออยากที่จะขอขอเชิญชวนและอยากที่จะขอให้ ให้ให้เรานะคะเราทุกคนรู้ว่า คนที่โรคคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาคือคนที่เรารักดังนั้น
ครับ
เมื่อตัวของเราต้องการความรักคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาก็ต้องการความรักเช่นเดียวกันต้องการความอบอุ่นต้องการความเข้าใจ เราจะต้อง
อืม
เรียกว่าก็คือ ตัวเนี้ยมันมันจะเข้าไปอยู่ในสไลด์ที่สิบแล้วในเรื่องของคำว่าการพูด therapy ก็คือทฤษฎีการพูดบำบัดแล้วก็ทฤษฎีการเป็นเพื่อนบำบัดซึ่งมันจะอยู่
คือ
อยู่รวมๆกันเป็น
ในแผ่นที่ ในแผ่นที่เขียนว่าผู้ป่วยโรคซึมเศร้าแค่คนต้องการ
ใช่
แค่ต้องการคนเข้าใจแล้วก็มี speak therapy แล้วก็ friends therapy นะครับการบำบัดด้วยการพูดการบำบัดด้วยเพื่อนอย่างนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ ดังนั้นตรงนี้คือมันเป็นหัวใจแค่ก้อนเดียวเลยหัวใจแค่ก้อนเดียว
ครับ
คำพูดที่เข้าใจ คำพูดไม่ต้องพูดเยอะเขาไม่ต้องการคนพูดเยอะเพราะว่าเขาเพียงแค่เมื่อเขากำลังอยู่ในภาวะซึมเศร้าหดหู่แล้วก็ความเครียด
ครับ
สิ่งที่เขาต้องการก็คือคนอยู่ข้างๆ
อืม
เขาอาจจะร้องไห้เขาอาจจะหดหู่เศร้า จน อยากจะขังตัวเองอยู่คนเดียวแต่เขาก็ต้องการคนนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็โอบกอดไหล่เขาแล้วก็บอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะ เราไม่ได้ไปไหนนะเราอยู่เป็นเพื่อนเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้ทิ้งเธอไปไหนอันนี้คือคำพูดที่ผู้ป่วยต้องการได้ยิน
ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นการปล่อยให้อยู่ลำพังอ่ะจะเสี่ยงไปไหมครับ
เสี่ยงค่ะ เสี่ยงอยู่ ครอบครัวจะต้องคอยสอดส่องดูแลนะคะคอยสอดส่องดูแลว่าเขาหมกตัวอยู่ในห้องเยอะเกินไปไหม เราจะต้องหาโอกาสนะคะคือชักชวนเขาออกมาร่วมทำกิจกรรมแต่ในเรื่องแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
อืม
เมื่อผู้ป่วยโรคซึมเศร้าต้องการอยู่เป็นส่วนตัว นั่นคือคุณอย่าไปวุ่นวายคือแบบเขาเขาจะแยกตัวอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยรถจะพูดในเรื่องของในในส่วนของครอบครัวก็คือหากิจกรรมทำให้บรรยากาศในบ้านผ่อนคลายบรรยากาศนั่นก็คือ ก็คือบรรยากาศโดยรวมเนาะทั้งคำพูดคำจาความรู้สึก คือทำให้บ้านของเราผ่อนคลาย เมื่อบ้านผ่อนคลายผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเมื่อเขาออกมาจากมุมมืดของตนเองเขาก็จะมาเห็นบรรยากาศที่มันผ่อนคลายในบ้านมันจะทำให้ใจของเขาน่ะค่อยๆดีขึ้นนะคะ
ครับ อืม
แล้วทีเนี้ย อันนี้แหละค่ะก็คือการสร้างบรรยากาศของการเป็นเพื่อน friend therapy ก็คือเพื่อนบำบัดนั่นเองคือสร้างบรรยากาศ
ครับ
การนั่งอยู่เป็นเพื่อนนี่คือเพื่อน
ครับ
therapy นะคะแล้วก็ speech therapy ก็คือการพูดบำบัด พูดในคำพูดที่เราบอกว่าสู้ๆนะ เดี๋ยวก็หายนะอันนู้นอันเนี้ยเราจะไม่พูดและเราจะไม่คะยั้นคะยอให้เขาบอกว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่ทำอย่างนี้ เราอย่าเอาความคิดของเราไปยัดเยียดใส่เขา อันนี้เราก็คือเป็น
ผมขอ ครับผมขอไปที่แผ่นสุดท้ายซึ่งมันกำลังจะสรุปของคุณหมอรสได้อะไรบางอย่างโลก คือโรงเรียนชีวิตค่อยๆเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติอย่างช้าๆไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดในคราวเดียวขอเพียงเราเข้าใจธรรมชาติของตนเอง ปรับจิตใจเข้าสู่สมดุลสุดยอดแล้วอีกครั้งหนึ่งนะครับโลกคือโรงเรียนชีวิตค่อยๆเรียนรู้เข้าใจธรรมชาติอย่างช้าๆไม่จำเป็นต้องเข้าใจทั้งหมดในคราวเดียวขอเพียงเราเข้าใจธรรมชาติของตนเองปรับจิตใจเข้าสู่สมดุลสุดยอดแล้วคุณหมอรสกำลังจะสรุปว่าอันเนี้ยพูดเป็นคำพูดที่จะให้กับคนป่วย โรคซึมเศร้าหรือคนข้างๆกันเนี่ย
คนข้างๆพวกเราทุกคนเลยค่ะ พวกเราทุกคน
อืม
ตั้งแต่ที่ตั้งแต่ที่สไลด์ที่สิบเนาะในเรื่องของการ เรียกก็คือเราทุกคนนะคะ เราเกิดมาบนโลกใบนี้สิ่งนี้ของเราจะพูดกับน้องๆที่อยู่ในเพจตลอดเลย
ครับ
ว่าโลกใบนี้คือโรงเรียนขนาดใหญ่ของชีวิตของเราเราจะต้องเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
เรียนรู้ทั้งความสุขความทุกข์คือคือของเราต้องเจอเพราะว่ามันคือส่วนหนึ่งของพัฒนาการของมนุษย์
ครับ อืมอืม
แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของการได้เรียนรู้ว่าโลกใบนี้จริงๆแล้วเขามอบอะไรให้แก่เรา
ครับ
เขามอบความสุขยังไงให้แก่เรา แล้วทีนี้สำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า
ใน นิดนึงนะครับคุณหมอคุณหมอแป๊บนึงนะครับในขณะที่ คุณหมอกำลังพูดไปนะครับขอทีมงานช่วยผมนิดนึงช่วยเข้าไปที่เพจหมอรสฉันเป็นเพื่อนกับโรคซึมเศร้าไปดึงไปดึงภาพคลิปตอนที่คุณหมอกำลัง ไลฟ์ สนทนาตอบปัญหาอะไรแบบเนี้ยเอาเอาให้เอาให้ทุกท่านได้เห็นว่านี่เลขนี่คือการจัดรายการออนไลน์ของคุณหมอในโลกโซเชียลนะครับว่า คุณหมอเขาจัดรายการแล้วลีลาเป็นยังไงมีคำถามเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วก็ปล่อยเสียงปล่อยภาพออกมาได้เลยนะครับในเพจพี่หมอรสฉันเป็นเพื่อนกับโรคซึมเศร้านะครับถ้าพร้อมนะทีมงานนะถ้าพร้อมแล้วปล่อยภาพปล่อยเสียงจากจากจากเพจนี้มาได้เลยขอขอประทานโทษคุณหมอรสที่เมื่อกี้ขัดจังหวะเชิญคุณหมอพูดต่อเลยครับผม
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ คุณหมอน่าสนใจทีเดียวนะครับ ผมอยากจะถามนิดนึงว่า
ค่ะ
คุณหมอตอบ ตอบปัญหาวันใดบ้างแล้วจะต้องเอ่อส่งข้อความไปก่อนเพื่อให้คุณหมอเตรียมตัวไหมหรือว่าพอเปิดมาปุ๊บไลฟ์สดเลยก็บรรเลงคำถามส่งมาได้เลยอะไรแบบนี้ครับผม
อ่ะ
เปิด วันไหน
ก็ ตอนนี้เวลาของการไลฟ์สดมันไม่ได้ตายตัวขึ้นอยู่กับว่าตัวเองว่างไหม นะคะตัวเองตัวเองว่างหรือเปล่าแต่ว่าคือจะพยายามบ่อยที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ แล้วคำถามที่รถเอามา หัวข้อในการที่เราเอามาสอนแต่ละคนหนึ่งก็คือมาจากชีวิตประจำวันของตนเองการเรียนรู้ส่วนตัวอย่างที่สองก็มาจากคำถามที่ทุกคนเขาป้อนคำถามมาไว้ในเพจ เราก็จะเอาคำถามเหล่านั้นอีกมาประมวลว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ ส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับอะไรเขามีปัญหาในเรื่องของการจัดการตัวเองตรงไหน จัดการชีวิตยังไงเราก็จะเอาตรงนั้นนี่มามาประมวลใส่แล้วเราก็จะเอามาเป็นหัวข้อในแต่ละครั้งที่จะ สอนพูดคุย ประมาณนั้น แล้วก็ทางเพจของเราเนี่ยก็คือของรถเปิดกลุ่มไลน์ กลุ่มไลน์เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มไลน์ไว้ให้สำหรับคนในเพจเขาจะได้ติดต่อรถได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยได้มาตอบคำถามอยู่ในเพจเท่าไหร่
ครับ
เราก็จะเลยให้
อันนี้ คุณหมอรสดูที่หน้าจอนะครับหน้าจอนี้ก็จะเข้าสู่เพจ
ค่ะ
พี่หมอรส
ค่ะ
ฉันเป็นเพื่อนกับโรคซึมเศร้าแล้วนะคุณผู้ชมนะคุณหมอรสก็นี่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 อ่ะลองลองลองปล่อยซิลองปล่อยมา ลอง หาช่วง ตอบคำถามเลย
เอาเอาแบบล่าสุดเลยตรงนั้นจะมี
สุด
อืมอ่าพิมพ์ลงมาเลยพิมพ์ลงมาพี่รถจะดู
ตรงนั้นดีมากเลยตรงนั้นดีมากเลย
แล้วนะคะ การมองตนเองในแง่ไม่ดีแบบนี้
มีเสียงไหมเอ่ย
มันจะเกี่ยวเนื่องกับหัวข้อตรงที่พี่รถให้เลย การบ่นบ่นให้กับตนเอง บ่นให้ตนเองแล้วก็รู้สึกนอยรู้สึกแย่กับตนเอง อืมโอเคหนึ่งตอบมาแล้ว อ่ะมีใครจะให้คะแนนตัวเองมาบ้าง อ่ะว่ามาว่ามาพี่รถรออยู่ อ่า อ่ารอคำตอบอยู่นะมีคนให้หนึ่งมาแล้วมีหนึ่งนอกนั้นนอกนั้นไม่เป็นใช่ไหมมีใครไม่ด่าตัวเองบ้าง มีใครไม่บ่นให้ตัวเองบ้าง อ่า <coughs> เพราะว่าอะไรการที่เรา เรามองตนเองในแง่ที่ไม่ดีเลย
โอเค
เราจะมองเราเราจะบอกกับตัวเองเสมอว่าอุ้ยทำไมเราแย่
คร่าวๆนะครับคร่าวๆคร่าวๆนะ คร่าวๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ่อสำหรับคนที่อยากจะรู้จักโรคซึมเศร้าให้มากขึ้นคุณคุณหมอหนึ่งจำเป็นไหมจะต้องเป็นผู้ป่วยเท่านั้นญาติโกโหติกาคุณครูบาอาจารย์เนี่ยก็ควรจะเข้ามาสอบถามเชิญเลยครับเชิญโฆษณาเพจได้เลยครับผม
ก็ เรียกว่าเพจนี้นี่คือทำขึ้นมาด้วยความรักของตนเอง อยากที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆคนรู้ ไม่ว่าเราจะเป็นใคร คนที่อยู่ในภาวะเครียด คนที่กำลังรักษาด้วย ด้วยภาวะซึมเศร้า ครอบครัวญาติพี่น้อง คือมันเหมาะสำหรับทุกๆคน ซึ่ง จุดมุ่งหมายของเพจนี้คือต้องการที่จะให้พวกเราทุกคนเข้าใจคำว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร และเราจะต้องรักษาเยียวยาใจกันยังไงให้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 มันดีขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียคนที่เรารักไป เพราะว่ามันน่าเสียดายเนาะที่หากว่าเราไม่รู้ว่า คนที่เราสูญเสียนั้นเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า เมื่อวันใดวันหนึ่งที่เราจากเขาของเขาจากเราไปแล้วอ่ะ เราจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งเสียดาย แต่ว่าในเพจเนี้ยมันเป็นเพจที่เต็มไปด้วยความรัก ความรู้สึกดีที่ ที่พี่หมออยู่กับทุกๆคนในเพจ ทุกๆคนในเพจนี่ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องเราพูดคุยกันแบบสบายๆในเพจ เวลามีก็คือว่าเวลาเขาถามมาต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศแบบนั้น
ครับ
คือเราจะค่อนข้างเฮฮา เป็นสไตล์ที่ไม่ใช่นักวิชาการจ๋าที่จะต้องบอกว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราจะกลั่นกรองคัดกรองทุกอย่างจนตกผลึกมาในการเพื่อที่จะให้คนที่เป็นโรคซึมเศร้า ให้เขาได้เข้าใจแล้วเอาตกผลึกตรงนั้นเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองไปไปประยุกต์ใช้จนให้มันเกิดผลและทำให้ตนเองน่ะมีชีวิตที่แบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นในแต่ละวันนี่คือจุดมุ่งหมายของเพจนี้
ครับผม
แล้วเพจเนี้ยของเราก็จะมีกลุ่มไลน์ด้วยเป็นกลุ่มไลน์เพื่อที่ว่าจะได้ติดต่อกับทางพี่หมอรถพูดคุยได้สะดวกยิ่งขึ้น เพราะว่าคนที่ส่งข้อความเข้ามาในเพจบางครั้งคือเราจะไม่มีเวลามานั่งเช็ค ไม่มีเวลามานั่งเช็ค ดังนั้นก็เลยให้ คิว อาร์ code กลุ่มไลน์ลงไป ถ้าหากว่ามีอะไรอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตนเอง การกินยา การฮีลตัวเองกัน เรียกว่าก็คือ ในตรงกลุ่มไลน์นั้นจะเป็นกระบวนการการรักษาที่ที่พี่หมอเองจะจะมีกระบวนการให้เขาทำตรงนั้น
โอ้
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับแม่เสียดายเวลาหมดซะก่อนคราวนี้ใช้ระบบซูมก็คือคุยกันทางออนไลน์เนาะแต่คราวหน้ามาเจอตัวเป็นๆกันที่สถานีนะครับถ้าว่างบินมาจากอุดรธานีเมื่อไหร่ เชิญที่รายการได้เลยขอขอบคุณคุณรสสุคนพานศรีเจ้าของเพจพี่หมอรสฉันเป็นเพื่อนกับโรคซึมเศร้าเจ้าหน้าที่พนักงานสาธารณสุขเทศบาลตำบลหนองบัวบานจังหวัดอุดรธานีขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะลึกในรายละเอียดมากกว่านี้นะครับและจะทำให้เราเห็นว่าการ บำบัดด้วยวิธีของคุณรสสุคนทำได้อย่างไรและอาจจะมีเคสต่างๆมาเล่าสู่กันฟังด้วยวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญท่านนี้นะครับท่านใดที่ตามไม่ทันทำยังไงล่ะก็เข้าไปที่ YouTube ของช่อง สิบสาม สยามไทยนะครับเลือกรายการรายการนี้คือสยามไทยอัปเดตชื่อตอนอยู่กับโรคซึมเศร้าเพื่อนซีเพื่อนยี้ให้ได้ขอบคุณมากๆและเราทั้งสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ